สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมณัชระนันทเดชกับรายการลัดเลาะขอบสนามครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับกับงาน Motor Expo ครับ ถ้าเราพูดถึงงาน Motor Expo ส่วนใหญ่คนก็จะเข้าใจว่าเกี่ยวกับรถขายในท้องตลาดทั่วไปนะครับแต่มีอยู่หนึ่งเทคโนโลยีครับที่บอกเลยว่าเริ่มต้นจากการแข่งขันรถระดับโลกครับรวมถึงกระสวยอวกาศนะครับกับเทคโนโลยีที่เราหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเรื่องของฟิล์มกันรอยกระแทกครับ ฟิล์มกันรอยกระแทกคืออะไรฮะคือยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาคุณผู้ชมใช้รถใช้ถนนนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บโดนสะเก็ดหินหรือสะเก็ดอะไรมาโดนรถเนี่ยปกติก็จะเป็นรอยถูกต้องไหมครับ รถแข่งก็เป็นเหมือนกันครับตัวอย่างเช่นรถ Formula วัน รถ World Superbike เนี่ยพวกเทคโนโลยีอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าภาพลักษณ์อันแรกที่คนจะเห็นได้ก็คือภาพลักษณ์จากการมองเห็นตัวรถแข่งนะครับถูกต้องไหมฮะ เทคโนโลยีหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยรถแข่งมันต้องเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของช่วงล่างแต่อย่าลืมครับว่าเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก เทคโนโลยีนี้ตอนนี้ถูกนำเข้ามาในเมืองไทยแล้วครับแต่ ผมอาจจะรู้รายละเอียดบ้างแค่เล็กน้อยต้องมาพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ครับซึ่งเขาจะให้คำตอบเราว่ามันมีอยู่จริงเหรอไอ้ฟิล์มที่เรียกว่ากันรอยกระแทกพอโดนรอยกระแทกเสร็จปุ๊บใช้ความร้อนปุ๊บรถกลับคืนมาเป็นสภาพเดิมและที่สำคัญคือสีไม่เสียด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมาพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บอล
ครับผม
นะครับพี่บอลแนะนำตัวหน่อยครับพี่
สวัสดีครับก่อนอื่นนะครับก็ขอ ขอบคุณนะครับที่มาแวะเยี่ยมชมบูธ Midas ในงาน Motor Expo สองพันสิบเจ็ด ครับ
ครับ
ผมสันพพลนะครับรัตนรุ่งโรจน์เป็นกรรมการผู้จัดการครับ
ผมขอถามหน่อยครับเมื่อกี้ผมพูดไปซะเยอะเลยว่ามันมีอยู่จริงเหรอไอ้ฟิล์มที่เรียกว่าพอโดนหินโดนรอยกระแทกนะครับแล้วพอมันโดนความร้อนปุ๊บฟิล์มค่อยๆคืนตัวกลับมามีจริงๆเหรอครับ
ใช่ครับมันเป็นผลิตภัณฑ์ของ Midas นะครับเป็น Midas Paint Protection Film ซึ่งเรานำเข้ามาจากไมอามี่นะครับ Midas เป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ที่ผลิตฟิล์มอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมา ยี่สิบเอ็ด ปีครับผม Midas จะมีในส่วนของฟิล์มกรองแสงนะครับ จะมีในส่วนของ Paint Protection ที่ติดที่ตัวตัวถังรถเนี่ยนะครับจะมีในส่วนของฟิล์มนิรภัยการการทุบการโจรกรรมนะครับและยังมีเป็น smart film ซึ่งเปิดปิดด้วยรีโมท
พูดมาเยอะเลยแต่ก่อนที่ไปถึงฟิล์มตัวอื่นผมขอพูดถึงฟิล์ม protection ก่อนแล้วกันนะครับเพราะเมื่อกี้หลายคนผมเชื่อว่าหลายคนสนใจรถแข่งหลายคันผมเคยไปดูงาน Formula วัน ภาพลักษณ์อันแรกคือคนมองภาพรถก่อน
ครับ
ถ้ารถเนี่ยเวลาเราขี่ตามกันเร็วๆเนี่ยบางทีมันมีเศษหินเศษดินกระเด็นมาโดนแน่นอนอยู่แล้วมันเลี่ยงไม่ได้กับการที่รถจะเป็นรอย
ครับ
แต่พวกนั้นนี่คือแป๊บเดียวคือสภาพแล้ว
ใช่ครับ
มันคือลักษณะการดูแลคล้ายๆกันไหมฮะ
คือ เอ่อเป็นลักษณะของวัสดุที่ใช้ทำตัวเดียวกันนะครับเอ่อมันจะเป็นโพลียูริเทนนะครับ มันจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า self healing สามารถคืนตัวด้วยความร้อนไม่ว่าจะเป็นจากแสงแดดจากอะไรก็ตามนะครับ หรือว่าความร้อนจากเครื่องยนต์ แล้ว Midas เป็นผลิตภัณฑ์เดียวนะครับในท้องตลาดหรือเป็นแบรนด์เดียว ถ้าจะเรียกว่าในทั่วโลกก็ได้นะครับ ที่สามารถทนสารทำละลายได้ทุกชนิด อย่างเช่นทินเนอร์น้ำมันเบรก นะครับ เราสามารถทดสอบได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดู
ครับ อ่ะโอเคก่อนที่จะไปทดสอบผมก็ถามต่ออีกเรื่องนึงแล้วกัน ตัวฟิล์มอันนี้เนี่ย เวลาใช้งานเนี่ยพูดถึงจริงแล้วคือมันแค่กันรอยกระแทกหรอแต่ว่าบางคนนี่คือหลายๆคนนะครับเวลาซื้อรถใหม่ชอบเอาไปเคลือบแก้ว ลักษณะของผิวมันจะ มันจะทำให้หมองไปไหมเพราะว่าบางทีมันลักษณะของคล้ายๆสติ๊กเกอร์ใสเวลาแปะไปกับสีรถเนี่ยมันจะหมองลงหรือหม่นลงแล้วพอฟิล์มนี้ไปแปะรถเรามันจะมีลักษณะแบบนั้นไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับ วัสดุที่ใช้ ที่ทำแบบนี้นะครับ มันมีหลายประเภท ประเภทแรกเนี่ยคือ พี วี ซี พี วี ซี เนี่ยคือเหมือนพวกสติ๊กเกอร์ที่ wrap เปลี่ยนสี แล้วจะมันจะเป็นตัวใส พวกนั้นนะครับ พี วี ซี เนี่ยมันจะ ทำให้สีรถมันจะหม่นลงไปนะครับ ในส่วนของเราเนี่ยเป็นโพลียูริเทนซึ่งมีสาร coating ในตัวติดเข้าไปเนี่ยรถจะเงางามอยู่ตลอดเวลานะครับ
แสดงว่าคล้ายๆกับการเคลือบแก้วไปในตัว
ความเงาไม่ด้อยกว่าเลยครับ ครับ
ความเงาไม่ด้อยกว่าและคุณภาพก็คืออาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำถูกไหม
ก็
ประมาณนึง
เราเราสามารถกันกันรอยได้จริงกันกันสิ่งที่เข้ามากระแทกได้นะครับ
ครับ พี่พูดขนาดนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยมันต้องทดลอง งั้นพี่ให้ผมไปทดลองกับใครดีครับ
เอ่อเดี๋ยวให้ผู้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเชิญพบกับเอ่อทาง
ครับ
จี เอ็ม ของเรานะครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปหา จี เอ็ม
ได้ครับผมเชิญ
นะครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้พี่บอลนะครับพูดถึงสรรพคุณไปซะเยอะเลยนะครับแต่เขาบอกว่าพูดถึงอย่างเดียวมันไม่พอต้องทดลองด้วยเขาเลยแนะนำให้ผมมาหาผู้หญิงคนนี้ครับสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อนุกพัสมนนะคะ เป็นผู้จัดการของบริษัทเซเว่นตี้ทู
ครับ ฟิล์มตัวนี้เมื่อกี้ได้ยินสรรพคุณไปเยอะแล้วนะครับเห็นเขาบอกว่ากันได้ทั้งทินเนอร์ทั้งรอยคราวนี้มันได้ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์เหรอเพราะเห็นมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่หน้าบูธเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือไม่ เอ่อฟิล์มใสกันรอยของเราติดติดได้ทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์
ครับ
ส่วนคันนี้ที่เราเห็นนะนะคะ จะเห็นว่าสีของเขาเนี่ยจะเงาธรรมชาติ
อืม ครับคือคือแทบแทบไม่ด้อยไปเลยนะคือเหมือนเหมือนรถแบบออกมาจากศูนย์ใหม่ๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ แบบเงาเงาแบบว่าเหมือนไม่ได้ติดฟิล์ม
อืม
จะเงาธรรมชาติแล้วก็ฉ่ำ แล้วก็
แต่จริงๆแล้วติดฟิล์มไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้ทีมงานแอบ close ไปดูว่าจริงๆแล้วติดฟิล์มไปแล้วนะสำหรับคันนี้
ค่ะ
แล้วคันนี้นะครับเห็นบอกว่าทดลองได้
ค่ะ
ทินเนอร์
ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
รถคันนี้เนี่ยผมบอกแล้วว่าราคาไม่ต่ำกว่าล้านกลางๆเกือบสองล้านนะ
Oh no! ใช่ค่ะ
คันนี้ คุณจะใช้รถสองล้านเป็นตัวทดลองเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยเราว่าเราไปเปลี่ยนเป็นวัสดุอันอื่นได้ไหม
<laughs> ไม่เป็นไร อันนี้ทดลองได้ค่ะ ทดลองมาบ่อยแล้วด้วย
คุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่จะทดลองด้วยทินเนอร์ครับคุณนุ๊กบอกว่าก่อนจะไปทินเนอร์ต้องลองด้วยอันนี้ก่อนครับนั่นคือ
แปรงลวดค่ะ
แปรงลวดปกติเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับรถเลยนะคุณเขาจะทำอะไร
ค่ะ เอาไว้ขัดเครื่องเงินนะคะ หรือว่าหม้อ
อ่าแต่นี่ความหมายคือคุณจะเอามาทดลองว่า
ค่ะ
เวลามันเป็นรอยเนี่ยมันสามารถกลับคืนสภาพได้ได้จริงๆเราจะทดลองโดยการเอาแปรงลวดทำอะไรกับรถ
ใช่ค่ะ ถูไปที่รถนะคะ
ดีมากครับผมลดราคาสองแล้วแปรงลวดอยู่เดียวมาถูอ้าวมาเรามาลองกันดีกว่าครับ
ค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย ถูเลยครับคุณนุ๊กครับคุณนุ๊กจะเป็นคนผู้หญิงบอบบางนะครับคุณผู้ชมหลังจากเห็นภาพแล้วผมว่ามันไม่สะใจครับคุณนุ๊ก ขออนุญาตเป็นผมนะครับ อ่ะหลังจากที่เมื่อกี้คุณนุ๊กใช้แรงถูไปแล้วผมบอกว่ามันแรงไม่พอผมขอถูเองนะครับอ่ะหลังจากถูไปแล้วเสร็จปั๊บ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเมื่อกี้เห็นรอยแล้ว
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปทำไงต่อครับ
ก็เอาไดร์อะค่ะ มาเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือได
ใช่ค่ะ แต่
คุณอันนี้มันคือไดที่มันร้อนแบบ
ค่ะ
ไดเป่าสติกเกอร์นะ
ใช่ค่ะ
ฟิล์มมันไม่ละลายเหรอ
ไม่ค่ะ มันจะทำให้รอยอะค่ะ ฟื้นฟูกลับมาสู่สภาพเดิม
ไม่เชื่อ
อ่าลองดูค่ะ
อ่าลองดูครับอ่าลอง <laughs> เออเออเอาให้มันได้อย่างนี้ดิผมบอกแล้วผมไม่ได้โม้มันทำให้รอยหายจริงๆ
Oh yeah.
แต่เห็นเมื่อกี้คุณนุกกระซิบมาว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้ไดอันนี้ก็ได้เหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าอากาศข้างในตอนนี้ค่ะ มันเย็นใช่ไหมคะ เราถึงใช้ heat gun ถ้าอเมริกาเขาก็ใช้ heat gun กันค่ะแต่ถ้าบ้านเราค่ะ
ครับ
อากาศร้อนๆ หรือโดนน้ำอุ่นๆนะคะ รอยพวกนี้ก็หายไปไปเหมือนกัน
คือแค่สมมติว่ารถเป็นรอยจอดตากแดด
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะแดดบ้านเรา
ใช่ค่ะ
กลับคืนสภาพ
ใช่ค่ะ
ถ้าผมใจร้อน เอาอะไรได้บ้างอ่ะอารมณ์แบบไดเป่าผมไดร้อนเป่าได้ไหม
แค่เอามือถูให้มันเป็นความร้อนอ่ะก็ได้แล้วค่ะ ถ้าใจร้อนนะคะ
แต่ทินเนอร์
ค่ะ กันได้ค่ะ
ผมไม่เชื่อ
ต้องลองค่ะ
ต้องลองแต่คุณนุ๊กบอกไม่ให้ลองกับคันนี้
ต้องไปลองกับคันแดงค่ะ
ป่ะเราไปดูคันแดงครับคุณผู้ชมครับผมมาแล้วผมสะดุ้งนิดนึงนะครับคุณนุ๊กบอกว่าถ้าจะลองทินเนอร์ต้องลองกับรถสีแดงเพราะรถสีแดงคันนี้คือรถ
เอส แอล เอส ค่ะ
Mercedes-Benz
เออ ราคา
ราคา
ยี่สิบห้าล้านค่ะ
ยี่สิบห้า ล้านครับผม
Oh no!
แต่เราจะเอาทินเนอร์มาราดรถคือเหลือจัดนะครับผมสำหรับครอบครัวไมดัสนะครับผมเพราะฉะนั้น พูดไม่เชื่อต้องลองอ่ะลอง เหยาะเลยครับนี่คือทินเนอร์นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อาคุณ
ถ้าเกิดว่าเป็นฟิล์มทั่วไปอะค่ะ โดนทินเนอร์แล้วมันจะด่างเลยแต่ของไมดัสอะค่ะไม่ด่าง
อ่ะ อ่ะนี่คือ
สามารถเช็ดออกแล้วมันลื่นนะคะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าฟิล์มทั่วไปอะค่ะ ด่างเห็นได้ชัดเลย
อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมไม่เชื่อผมขอแปรงทองเหลืองอีกทีหนึ่งนี่คือแปรงทองเหลืองกับรถราคายี่สิบห้าล้าน โอ้โหผมขูดเองผมยังเสียวเลยอ่ะ โอเคไดร้อนเป่าเลยครับ ค้างค้างไว้หน่อย อ่า หลังจากที่เมื่อสักครู่เราได้เห็นการทดสอบทั้งแปรงทองเหลืองทั้งทินเนอร์ไปแล้วโดยการ ลาดไปแล้วก็เช็ดแล้วก็ใช้ไดร้อนเป่าลอยหายหมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
คราวนี้ผมอยากเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วลักษณะของแผ่นฟิล์มอันเนี้ยมันเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ
มาครับ
นี่เลยค่ะ
นี่เลยค่ะมีน้องสาวสวยถือให้เรานะครับนี่คือแผ่นฟิล์มที่จริงๆแล้วมันแปะอยู่กับรถเราถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะมันจะเป็นลักษณะก็คือเหมือนเหมือน
เหมือน
เหมือนอะไรอ่ะ
พลาสติกอะคะ
คล้ายๆอย่างนั้นแต่มันจะยืดหยุ่นได้
ใช่แต่ว่า เนื้อเนื้อฟิล์มจะเป็นโพลียูริเทนนะคะไม่ใช่
อ่ะนี่
พี วี ซี
อ๋อ
ค่ะ
นี่ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลองเดี๋ยวว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวฟิล์มอันเนี้ยมันรับ แรงได้มากขนาดไหนเพราะเมื่อกี้คือแค่แปรงทองเหลืองอ่ะใช้คำว่าแค่แปรงทองเหลือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะมาดูกันโดยคุณนุกจะใช้
ปากกาค่ะ
อันนี้เอาปากกาจะจะทำยังไงครับ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อ่านี่นี่นี่อันนี้อันนี้ของคุณนุกนะมาคุณนุกผมว่าคุณนุกสู้แรงผมไม่ได้หรอก เอาของผมดีกว่านะครับ นี่ครับผู้ชมดูนะครับ เป่าเลยลูก รู้สึกอบอุ่นที่มือ เห็นไหมฮะว่ามันคืนสภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิมคุณจะรู้หรือยังว่าทำไมมันถึงป้องกันเศษหินได้ทำไมถึงป้องกันรอยปากกาได้ทำไมถึงป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆได้เพราะสภาพฟิล์มมันเป็นแบบนี้เองครับ พอโดนความร้อนปุ๊บคืนกลับมาเป็นสภาพเดิมครับเทปนี้หมดเวลาแล้วครับส่วนเทปหน้าจะพาไปชมเรื่องราวอะไรนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งห้าคนลาไปก่อนสวัสดีครับ